โจโจวันนี้จะมาแรปให้กับผู้ชายสายพันธุ์หล่อเท่โจที่เปี่ยมล้นความขยันขันแข็งเป็นชีวิต จิตใจ Happy Birthday หมูแฮมพาทิศขอให้ชีวิตคุณได้พบแต่ความสุขความเจริญดั่งใจหวัง โจคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองปลอดทุกข์ปลอดโศกปลอดโรคปลอดภัย love love อายะใช่ใช่อายะใช่ใช่อายะได้ดิบได้ดี โจโจเขามีอาชีพพ่อค้า โจโจเขาเปลี่ยนไฟเต็มอัตรา โจโจ Happy Birthday 28 ปีหมูแฮมพาทิศโจโจ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับแรปเอกฮีโร่สายพันธุ์หล่อเท่มาดนิ่งอีกแล้วนะครับท่าน คลิปนี้ก็มาแรป Happy Birthday อวยพรให้กับน้องหมูแฮมพาทิศนะครับ ในวาระที่เกิดวันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 นี้ก็อายุครบรอบ 28 ปีบริบูรณ์แล้วนะครับ แรปเอกก็ขออวยพรให้กับน้องหมูแฮมพาทิศมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดสุขสมความปรารถนา ร่างกายแข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยจากโควิด จากฝีดาษลิง จากไข้หวัดใหญ่อย่างถาวรเลยนะครับ แล้วก็มีอาชีพเป็นพ่อค้าขายของก็ขอให้ได้กำไรเยอะๆ ออเดอร์เปี้ยงๆ ปังๆ นะครับ มีแต่เจริญรุ่งเรือง และก็ครองรักกับคุณเหมียวตลอดไปชั่วนิจนิรันดร์ด้วยนะครับ แรปเอกเอาใจช่วยอยู่เสมอ คลิปนี้แรปเอกก็ขอลาไปก่อน
โจโจ